ความทุกข์นานาประการที่ต่างได้พบได้เห็น ได้ประสบกันอยู่ทุกวันนี้ มีกิเลสเป็นเหตุทั้งสิ้น แทบทุกคน รู้จักคำว่ากิเลส รู้ว่ากิเลสหมายถึงความโลภ ความโกรธ ความหลง แต่ส่วนมากก็สักแต่ว่ารู้เท่านั้น ไม่เข้าใจเพียงพอสมควร จึงไม่รู้ว่าในบรรดาสิ่งที่น่ารังเกียจ น่ากลัวทั้งหมด กิเลสเป็นที่หนึ่ง กิเลสน่ารังเกียจน่ากลัวที่สุด เพื่อบริหารจิต ควรพยายามพิจารณา ให้เห็นความน่ารังเกียจน่ากลัวของกิเลส ซึ่งที่จริง ก็มิใช่ว่าจะเป็นสิ่งที่เห็นได้ยากจนเกินไปนัก ทุกเวลานาที กิเลสแสดงความน่ารังเกียจน่ากลัวให้ปรากฏ มิได้ว่างเว้น มิได้หลบซ่อน แต่อย่างเปิดเผย อย่างอึกกระทึกครึกโครมทีเดียว การประหัตประหารกัน ลักขโมยฉ้อโกงกัน โกงกินกัน ใส่ร้ายป้ายสี แอบอ้างทำลายกัน ด้วยวิธีต่างๆ ก่อให้เกิดความสูญเสียชอกช้ำ ทุกโศกสลดสังเวช มากบ้าง น้อยบ้าง ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดจากอะไรอื่น แต่เกิดจากกิเลส